ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ แปด ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ร้ายหรือดี เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ต้องฟังเรื่องนี้ ว่าคุณเป็นคนมีบุญ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากทุกท่านค่ะ โดยวันนี้เราขอนำเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้จริงแล้ว เส้นนี้มีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ มาติดตามรับฟังกันค่ะ อยากรู้หรือไม่คะ ว่าทำไมบางคนเกิดมามีทุกอย่างแล้ว ชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่ว่าเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำในครั้งอดีตชาติ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อเลยว่าเป็นคนมีบุญ และทำบุญในชาติปางก่อนมาดี มาติดตามรับฟัง แปดความลับ ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ร้ายหรือดี มาติดตามรับฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายคือ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้าย หรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ข้อที่สอง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งแล้ว จะยิ่งชอบค้นหา แสวงหา กากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งกว้างใหญ่ จะยิ่งดีค่ะ สาม คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากไปกลั่นแกล้ง ใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นเส้นที่เหลือเชื่อเส้นหนึ่งเลยนะคะ ทางพระเขาเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว บางที่ยังหมายถึงคนละลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึก จึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ บางคนไปเป็นหมอ รวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สี่ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนเชื่อกันว่าเป็นคนมีองค์ หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ค่ะ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่แคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตัวเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมค่ะ ข้อห้า คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา หรือปลีกวิเวกได้ดี ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้าง จึงจะดีค่ะ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่ง จะนิสัยไปทางนั้น เช่น ถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาททางซ้าย มักจะหนักไปทางผู้หญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้หญิงมามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ข้างขวา มักใจร้อน กล้าหาญ ดังนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายคลึงกับผู้ชายเลยค่ะ ข้อหก คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี กล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญ ก็จะใช้เป็น และเวลาที่ใจเย็น ก็ใจเย็น โดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ ข้อเจ็ด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก ข้อนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ มีความอ่อนไหวในความรักมากๆ จะรำคาญหรือระแวงในเรื่องของความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ก็มีนะคะ แต่ไม่ทุกคนเสมอไปนะคะ สำหรับบางคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้ และมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ข้อที่แปด คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก หรือคนช่างสังเกต ถ้าใช้นำไปสอนใคร หรือว่าใช้เป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง หรือเรื่องของความรัก ถ้าไม่ตลกนำ หรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่น ความฉลาดนำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟน คนรักก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำไปปลงมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัว จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่าน ที่ล้มเหลวเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นคนดังและฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครตลอดเวลา เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกินไป จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆค่ะ แต่ว่าพอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำ ขยายความคิดมาก อยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งแก้ไขคือ คิดบวก มองโลกด้านดี จะมีแต่ความสุข ความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดี และน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็จะมีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกต หรือถ้ารู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากพูดถึงเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากใครมีเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด เหมือนกับว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต ได้กำหนดเอาไว้ ให้มาเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ค่อยมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือสักเท่าไหร่ บางคนก็มีเส้น แต่เป็นเส้นบาง ส่วนใหญ่แล้วนั้น คนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่ลำบากมาก่อน เป็นคนสู้ชีวิต เจอประสบการณ์หลายๆเรื่องมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้น จะมีลักษณะนิสัย เป็นคนที่อดทน ขยัน ซื่อสัตย์ และมักจะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าค่ะ ไม่ว่าเส้นกลางฝ่ามือของคุณจะเป็นมือซ้าย หรือเป็นมือขวาก็ตาม ความหมายเรื่องนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องที่ดีค่ะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือของคุณจะเล็กจะใหญ่ไม่เท่ากัน บางคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่บาง บางคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่หนา แสดงออกได้ว่าผู้นั้นมักจะเป็นคนที่มีเหตุผล มีคารมคมคาย เป็นคนชอบแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ดี มีลักษณะคล้ายคนดัง เป็นลักษณะที่มีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ หากใครคิดร้ายกับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว ก็อาจจะต้องระวังตัวให้ดีค่ะ เนื่องจากจะได้ผลลัพธ์ที่สะท้อนผลไปอย่างรุนแรงเหมือนกัน คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากทำบุญทำทานเป็นประจำ สิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะคอยปกปักรักษา คุ้มครอง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะทำให้สติปัญญาดี มีแต่คนคอยนิยมชมชอบ คนใหญ่คนโตมักจะนับถือเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีความลำบาก ทำหน้าที่การงานใดก็จะประสบความสำเร็จ หากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นิสัยที่ควรแก้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีนิสัยที่ไม่ดี ในเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ มักจะเป็นคนที่ชอบพูดจาเสียงดัง สิ่งที่ควรปรับนั่นก็คือ เรื่องเหล่านี้นั่นเองค่ะ หากรู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา เป็นคนมีเหตุมีผล รู้จักการใจเย็น จะทำให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการ มีบุญเก่าสูงมาก และขอแนะนำวิธีการเบิกบุญมาใช้ มาทำให้ชีวิตดีขึ้น ให้ทำดังนี้ค่ะ วิธีการกล่าว คาถาเบิกบุญ ขอเพียงสถานที่ที่เหมาะสม ต่อหน้าพระพุทธ เช่น โบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาภายในบ้าน นำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอก กล่าวนโมสามจบ แล้วว่าคาถาเบิกบุญ วิสันติ ตถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสันติ ภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปายโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสะ วติ อธิปัจจะ ปายะ จะ นิลันตระ แล้วกล่าวคำเบิกบุญด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้จงกลับมา ระบุสิ่งที่ขอ เช่น ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินมีทอง เลี้ยงดูครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าพบกับความสุข ความเจริญด้วยเทอญ การเบิกบุญ โชคลาภ ร่ำรวย จากนั้นกราบพระสามครั้ง อันเป็นเสร็จสิ้น ไม่ต้องบนบานอะไร เพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใคร แต่เป็นการเอาผลบุญที่เราทำมาแล้ว ออกมาใช้ ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมดค่ะ เพราะเมื่อเรามีกำลังเลี้ยงดูบุพการี มีกำลังเลี้ยงดูบุตรและครอบครัว รวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ ให้ชีวิตตัวเองไม่พบความลำบาก นั่นแหละคือบุญที่จะสนองตอบกลับเป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีหมด ขอให้มันสั่งสมบุญ เพิ่มเติมสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งวัด ไม่ละทิ้งคนทุกข์ยาก เมื่อบุญเก่ากลับมา สนองตอบ เมื่อนั้นเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับ กลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างคาดไม่ถึง เหนือที่จะพรรณนาค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากคุณเป็นคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยค่ะ โชคจะคอยหนุนนำคุณ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีหน้าตาดี แถมยังมีโชคดีมากมายอีกด้วยค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ